สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะพี่เปรมสุขค่ะ
สวัสดีตรุษจีนค่ะ
<laughs> โอเคครับสวัสดีวันตรุษจีนครับวันนี้อย่าแดงแล้วกันนะ
ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
เนาะเพราะว่าเมื่อวานนะคะพี่เปรมสุขมันแดงต้อนรับตรุษจีนเราไปซะแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ย 1,400ระดับจิตวิทยาที่เขาว่ากันเนี่ยมันผ่านไปแล้วนิดนึงเมื่อวานย่อตัวลงมาทิศทางเป็นยังไงบ้างคะพี่เปรมทิศทางที่แบบพี่มองอะค่ะ
โอเค ครับ อ่า ครับ อืม ฮะ อ่า ได้ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์กราฟนิดหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
นะไม่เอาสิวันนี้ไม่แดงได้ไหมแดงแค่ตรุษจีนก็พอเราไม่ต้องมาแดงกับตลาดหุ้นเราแล้ว
แดงแค่ชุดบีก็พอละ
ค่ะ
<laughs> เออเข้าท่าดีฮะแดงแค่ตัวพิธีกรพอละ
พอแล้วค่ะ
โอเคแต่จริงๆก็คงยังทานไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
ก็ภาพของตัวตลาดเนี่ยถึงจะเป็นสีแดงใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังมองชอบภาพกรอบใหญ่ๆอยู่นะครับคำว่ากรอบใหญ่ๆก็คือฐานเดิมเนี่ยแถวสัก 1,350 แล้วกันนะถ้าเห็นเส้นสีน้ำเงินไว้อยู่เราวัดเทียบเคียงกันนะครับ
อืม
ค่ะ
รอบก่อนหน้านี้ตอนที่แรลลี่ขึ้นเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปจากสัก 1,460 ขึ้นไปได้สักประมาณ 1,580 แถวนั้นก็ 120 นิดๆแถวนั้นนะครับมารอบนี้ถ้าวัดในการถอยลงมาเนี่ยไอ้1350 ก็ใกล้เคียงคืนวัดเทียบกันเนี่ย 100% เหมือนกันแล้วก็ลงมาย้ำได้อยู่สัก 2-3 ครั้งเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการดีดตัวกลับขึ้นมาภาพช็อตแรกเราก็มองเหมือนทุนทั่วๆไปที่ดูอยู่แถวสัก 1,400 เนี่ยมันคงไม่ทะลุพรวดขึ้นไปทีเดียวนะครับแต่ถ้าจะให้สวยแล้วก็ย้ำกันหลายๆครั้งก็คือย่อได้แต่อย่าย่อลึกกว่าโลเดิมแล้วกันถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
1,350 เนี่ยทรงเราก็ยังมองภาพของตลาดยังน่าจะมีโอกาสแกว่งหรือเหวี่ยงตัวขึ้นได้ต่ออยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
แนวต้านช็อตสำคัญสำคัญเลยก่อนหน้านี้แถวยอดสัก 1,430 จนถึง 1,440 แถวนั้นเนี่ยมันเคยเป็นแนวต้านที่ดูมีนัยยะอยู่เราก็ยังคิดว่าเอาละยังไม่กล้าบอกขนาดว่าภาพน่าจะเป็นการฟื้นตัวเดินหน้าขึ้นไปกรอบไกลๆแต่อย่างน้อยๆอาจจะมีโอกาสเบรก 1,400 เพื่อขึ้นไปหายอดก่อนหน้าสัก 1,430 1,440 แถวนั้นได้นะครับแนวแถว 1,400 นอกจากเป็นแนวตามภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ยก็ถ้าลองดูลาก
ค่ะ
high to high ใกล้ๆมันก็ติดอยู่นะก็ทำให้ตัวใน week นี้หรือในภาพสั้นๆเนี่ยแถว 1,400 ยังน่าจะพอมีนัยยะอยู่แล้วก็ถ้าจะให้ดูให้อย่างสวยๆว่าเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเรามักจะเห็นการยก low ยก high ที่สูงขึ้นอันนี้เริ่มมี high ใหม่ระยะสั้นขึ้นมาละงั้นถ้าถอยลงมานะยืนได้สักเช่น 1,370 ลึกหน่อยก็ควรจะแค่
อืม
bottom เดิมสัก 1350 นะสองแนวนี้เนี่ยเราจะคิดว่าเป็นแนวที่มีความสำคัญอยู่แล้วก็เอาเป็น
ค่ะ
support แรกก่อนแล้วกัน
อืม
1,370 1,375 ถ้าย่อไปแค่ตรงนั้นแล้วเหวี่ยงตัวกลับขึ้นมาเนี่ยผมยังให้น้ำหนักมีโอกาสผ่าน
อืม
1,400 นะเพื่อวิ่งจะไปหาแนวถัดไปเอาสัก
ค่ะ
1430 ก่อนละกันงั้นภาพตอนนี้ SET คงมีโอกาสย่อลงมาบ้างแหละแต่ก็แนวสำคัญตีสัก
อืม
1,370 1,375 แถวนั้นยังหวังว่าน่าจะยืนได้อยู่เพื่อเป็นการสร้างภาพยก
อืม
low ยก high ที่สูงขึ้นนะครับถ้ายก low ขึ้นได้ high แถว 1,400 ก็น่าจะมีโอกาสเบรกถ้าเบรกได้ก็ต้านถัดไปจะอยู่สัก
ค่ะ
1,430 แถวๆนั้นนะครับอันนี้ก็มองเป็นภาพของตัว
ค่ะ
SET Index แล้วกันช่วงสั้นไม่แปลกนะครับมันขึ้นมาแรงจากข้างล่าง 1350 ขึ้นมา 1,400 ก็ 50 จุดครึ่งทางของ100เนี่ยมันก็มักจะมีการย่อลงมาได้บ้างก็การย่อลงมาในตอนนี้ถ้ายังคิด มองคล้ายๆผมก็เอามองในเชิงบวกไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ย่อสัก 1,370 1,375 อาจจะมองตรงนั้นเป็นแนว
ค่ะ
support เพื่อลุ้นดีดตัวกลับขึ้นมาใหม่ประมาณนี้ครับผม
โอ้โหค่ะ
ค่ะ เรื่องที่กนงเสียงแตกเนี่ยมันเป็นผลไหมคะทำให้แบบตลาดหุ้นไทยเราย่อตัวลงเมื่อวานนี้
คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะจริงๆก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นลดหรืออะไรลดดอกเบี้ยหรืออะไรแต่อย่างน้อยๆก็ทิศทางก็น่าจะเห็นชัดขึ้นนะว่ามันก็คงจะไปในเรียกว่าคนอื่นเขาคงไม่ได้ขึ้นแล้วอ่ะงั้นเราก็คงไม่ขึ้นแต่ยังไม่เห็นภาพชัดว่าจะเปลี่ยนอะไรและนโยบายตรงนี้ก็
ค่ะ
ผมว่ามันก็หลายๆหลายๆประเทศนะที่อยู่แม้กระทั่งเฟดเองอ่ะทุกคนก็มองว่าเดี๋ยวจะลดแรงอ่ะอยู่ๆก็มาคงยังไม่ลดเร็วอ่ะเราก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับก็มุมมองในตอนนี้ถ้ามองจากตัวปัจจัยเรื่องนี้เรื่องเดียวคงไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับตัวหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค้างกันอยู่เนี่ยไอ้เงินดิจิตอลมันจะออกในทิศทางไหนแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
ตัวของ policy หลักๆในเรื่องของเศรษฐกิจมันจะเป็นไงว่าดูตอนนี้ก็ถ้าดอกเบี้ยไม่ลดนะเศรษฐกิจยังดูตึงๆอยู่ตรงนี้ปัจจัยนอกประเทศมันจะดูผันผวนไปๆมาๆก็ยังน่าจะเป็นตัวเรียกว่านะดึงให้อินเด็กซ์ขึ้นได้ไม่ไกลแต่พอลงมาใกล้ๆฐานเก่าเราก็ยังเห็นแรงพยายามพยุงอยู่นะก็คิดว่าถ้า
อืม
อืม
กรอบกว้างหน่อยก็1350จนถึง 1,400 จะเลนอยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะมองบวกก็ชุดนี้ถอยขอให้เห็นโลที่ยกขึ้นหน่อยละกันจะได้มีโอกาสขึ้นได้ไกลขึ้นครับผม
ค่ะงั้นขอแนนเจาะลงไปอีกนิดนึงในมุมมองพี่เปรมอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเฟดยังไม่ลดดอกเบี้ย มันก็ไม่น่าจะเกิดการลดดอกเบี้ยในไทยหรือเปล่าคะ เราต้องรอไหม
ก็น่าจะคือจริงๆมันก็ไม่ได้ลิงก์กันขนาดนั้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ไปในทิศทางประมาณนั้นแต่อย่างน้อยๆถ้าเกิดเขาลดเราก็น่าจะมีเขาเรียกนะมีเหตุผลมากขึ้นแล้วกันที่จะมีการปรับลงแต่ถ้ายังเนี่ยถ้ามองว่าภายในของเราเพราะจริงๆตัวเลขของเราก็ไม่ได้ไปทางเดียวกับคนอื่นเขานะเศรษฐกิจเราไม่ได้โตแรงใช่ไหมครับเงินเฟ้อไม่ได้มาสูงมันก็ตอบยากว่าจำเป็นไหมที่จะต้องไปก่อนไปตามเขาหรือก่อนหน้านี้ที่เราขึ้นดอกเบี้ยมาหลายๆคนก็มองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะแต่นี่เขาก็ต้องเราก็ว่าตามเกณฑ์ก่อนแบงก์ชาติเป็นคนดูแลตรงนี้ก็ว่านโยบายการเงินก็ต้องปล่อยให้ทางแบงก์ชาติดูไปทางคลังหรือทางตัวรัฐบาลในตอนนี้ก็ดูแล้วกันว่าเศรษฐกิจจะไปแนวไหนนะครับเราก็ดูตัวเลขคู่กันแต่แน่นอนครับถ้ามันออกมาในเชิงลดดอกเบี้ยทุกคนก็คงดีใจขึ้นนะว่าอย่างน้อยๆต้นทุนเราจะลดลงแต่ถ้ายังตอนนี้ก็ยังดีหน่อยมันไม่ได้ปรับขึ้นต่อเนาะก็ยังคิดว่าภาพในตอนนี้แรงกดดันในการปรับขึ้นน่าจะเริ่มน้อยละก็อยู่ที่ว่ามันจะมีทางบวกเริ่มลดลงมาบ้างหรือเปล่าดีกว่าครับผม
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่เปรมสุขจะให้วางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีคะ
อ่าได้ครับผมก็ในเมื่อใจผมยังมองทางถอยไม่เยอะและยังมีโอกาสลุ้นเหนือ1,400ขึ้นมาเนี่ยถ้ามีอยู่ยังไม่ได้
ค่ะ
action อะไรไปเนี่ยขอรอดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะยังคิดว่ายังถือต่อพอไหวนะครับแล้วถ้าย่อลงมาก็1,370
อืม
75ลุ้นซื้อเพิ่มนะครับ
อืม
ถ้าเบรก1,400ได้งั้นเป้าสำคัญก็สัก1430แถวนั้นผมมองเป็นจุดรอขายแล้วนะถ้าตีได้ว่า
ค่ะ
อืม
ทุนที่โล1,350โดยปกติถ้าขึ้นมาใกล้ๆ100จุดเนี่ยมันน่าจะมีแรงขายรออยู่เราคงไม่ต้องรอถึง100ก็ได้เหลือ 1,350จนถึง1,300
อืม
1,300 1,430จนถึง1,440แถวนั้นจะมองเป็นเป้ารอขายไปนะครับก็ตอนนี้ก็รอดูสักนิดนึงผมยังคิดว่าย่อไม่ลึกนะ
อืม
ถ้าย่อลงมาตามที่คาด 1,370 75 ก็ซื้อลุ้นเด้งอีกสักครั้งหนึ่งผ่าน 1,400 ได้ก็มองสัก 1,430 จนถึง 1,440 นะครับตามที่คุยกันในภาพก่อนหน้านี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครมีหุ้นอยู่เนี่ยก็ตอนนี้ก็คือยังถือได้เพราะว่าอาจจะย่อไม่เยอะแล้วแต่ว่าในระดับ1,430เนี่ยก็ควรมองโอกาสทำกำไรได้ใช่ไหมคะพี่เปรมสุข
อืม
ถ้ามองเป็นภาพรวมๆแล้วกันจริงๆมันตอบไม่ได้นะว่าหุ้นแต่ละตัวภาพมันก็คงแตกต่างกันบ้างแต่ถ้า
อืม
อืม
มองเป็นแบบพอร์ตตัวหลักๆหรือตัวหุ้นที่มีอยู่ยัง action โดยรวมเนี่ยหรือว่ามองเป็นตัวของ SET กับ TFEX เป็นหลักเนี่ย action ยังเป็นอย่างนั้นนะยังคิดว่ายังมีโอกาสเบรก1,400เพื่อขึ้นไปแถว1,430อยู่ครับผมฮะคุณบีฮะ
อืม
ค่ะเรื่อง volume บ้างอะคะช่วงนี้น่าจะติดเรื่องเทศกาลตรุษจีนมันจะส่งผลต่อ volume ในการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยไหมคะ
ยังไม่เข้าตรุษจีนเราก็เงียบไปพักใหญ่ๆแล้ว
<laughs> มันจะเงียบกว่านี้ไหมน่ากลัวจัง
ช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็เหนื่อยอยู่นะครับแล้วก็ตัวอย่างตลาดอย่างที่ว่าน่ะหุ้นทุกคนก็บอกมันก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่ายังไม่เห็นแรงซื้อเข้ามาพร้อมๆกันนะเรา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ยังเห็นว่าตลาดมันก็กลับตัวยากอ่ะเช่นเอาเห็นพลังงานขึ้นแบงค์ไม่ไปนะครับ ICT ดีดตัวกลับขึ้นมาเอากลายเป็นว่าโรงไฟฟ้ายืนนิ่งอยู่กับที่ไฟเนี่ยคือมันหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยภาพมันก็เลยยังสวิงอยู่นะครับแต่ถ้ามองในลักษณะถ้าฐานใหญ่ๆยังไม่ได้ทำโลไปมากกว่านี้การตั้งหลักอยู่แถวบริเวณเนี้ย1,350จนถึง1,400มาพักใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีโอกาสตั้งฐานเพื่อพลิกกลับตัวนะครับแล้วก็ถ้าภาพท้ายสุดยังนึกไม่ออกหรอกว่าจะมีณตอนนี้จะมีปัจจัยอะไรที่มาเป็นตัวกระตุ้นแ
อืม
อืม
ต่ถ้าไม่มีข่าวร้ายเข้ามาหุ้นเริ่มยืนได้อาจจะมีข่าวบวกเช่นอาจจะเราอาจจะมีมาตรการอะไรเหมือนกับที่จีนเขาออกมาสมมุติเฉยๆนะครับมันอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะกระตุ้นตลาดขึ้นมาได้และอาจจะมี factor ใหม่เช่นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเงินดิจิทัลที่ค้างคาอยู่หาทางออกอะไรได้มันอาจจะเป็นข่าวบวกในลักษณะนั้นนะก็มีโอกาสในการขยับขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาในรอบนี้บนฐานต่ำรอกันอยู่นานเนาะ
อืม
volume อาจจะขยับเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ก็มันก็ผมก็เป็นหลักทรัพย์เนาะก็เห็นน้องๆ marketing ก็เหนื่อยกันทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
ครับว่า volume ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็จริงๆก็ยังไม่เห็นหุ้นที่จะแบบ
ค่ะ
call ให้ซื้อถือยาวได้ไกลๆนะจากนี้ขึ้นไป 1,430 ถ้ามองเป็นจุดมันก็ไม่เยอะนะครับไม่ได้มองเป็นเป้าอะไรไกลนะก็ยังคงเป็นปีที่เหนื่อยอยู่นะครับในตอนนี้ครับ
โอ้โห ค่ะ โอ้ ฟังแล้วแอบท้อนี่นะคะเป็นปีที่เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอาเป็นหุ้นแนะนำวันนี้ระยะสั้นละกันค่ะพี่เปรมสุข
ครับผม โอเค ได้ครับผมงั้นขอดูเป็น
ค่ะ
choice แรกตัวเลือกแรกเราเลือกตัวหุ้นโรงไฟฟ้าใหญ่อย่างตัวของ Gulf Energy บ้างแล้ว
อ่
อืม
กันนะครับก็
าโรงไฟฟ้า
มองภาพของโรงไฟฟ้าก็มองในตอนนี้เนี่ยมองในลักษณะว่าภาพโรงไฟฟ้าตัวอื่นเขามีขยับขึ้นไปละแต่ตัว Gulf ยังนิ่งๆอยู่ในโซนด้านล่างนะครับถ้าจะให้พยายามประเมินมองภาพกรอบการเคลื่อนไหวอาจจะวิ่งอยู่ใน range ที่เรียกว่าเป็น parallel ประมาณนี้เนาะถ้าเป็น parallel ตอนนี้ก็คือถอยลงมาเห็นการตั้งฐานแถวๆสัก
ค่ะ
43 บาทอะแล้วพยายามที่จะเหวี่ยงตัวกลับขึ้นมา MACD RSI ที่เป็นตัว indicator มันเหมือนจะพยายามยกขึ้นนะก็คิดว่าถ้าดูแถวนี้เทียบกับเซตด้วย
อืม
44 จนถึง 43 บาทบริเวณนี้มันขอบด้านล่างมันเคยเป็นแนวรับอยู่อาจจะมองเป็นแนวรอลุ้นรับเพิ่มนะครับแล้วก็
อืม
trigger สำคัญถ้าเบรกเส้นกดขอบบนไปได้เนี่ยน่าจะมีโอกาสเดินหน้าขึ้นต่อนะ
อืม
เป้าข้างบนเรามองไปที่ 46 แล้วก็ 48 บาทนั่นคือ
ค่ะ
upside ด้านบน 46 ก็คือใกล้ๆ high ก่อนหน้านี้นะครับในกรณีที่เข้า trading ก็ล็อกความเสี่ยงไว้หน่อย low เก่าก็อยู่ตรงวันที่หางยาวๆมันอยู่ตรง 42.50 ก็ถ้าต่ำกว่า
อืม
42.50 ตรงนั้นลงมาก็ใช้เป็นแนว cut loss หรือ stop loss ไปนะครับก็ choice แรก
ค่ะ
เป็นตัวกราฟอาจจะมองเป็นหุ้นกลางถึงใหญ่แต่ตอนนี้เรามองตลาดยังไม่ได้สวยนักอาจจะมอง swing trade ไปตามภาพนี้
อืม
เบรกขอบบนก็ลุ้นไปขายไม่ว่าจะเป็น 46 หรือ 48 ผิดคาดมันหลุดขอบล่างต่ำกว่า 42.50 หรือเห็น 42.25 ก็ใช้เป็นแนว cut ละกันนะครับเป็น choice แรก
อืม
อีกตัวหนึ่งอันนี้ดู เรียกว่าดูสวิงสวยกว่าตลาดในช่วงสั้นๆอยู่นะครับเป็นตัวของโมชินะครับก็ภาพของตัวโมชินี่ตัวของเซ็ตเขาขึ้นมันยังนิ่งๆอยู่แต่ภาพล่าสุดเริ่มมีการ
ค่ะ โมชิอืม
break out ตัวด้านล่างขึ้นมานะครับแล้วก็สัญญาณของตัวภาพราคาเนี่ยยังเห็นการยก low ยก high ขึ้นมาในระดับหนึ่งละเช้าวันนี้ยัง test high ระยะสั้นตรง 54.75 อยู่ชนก็ยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปแต่ดูจาก moving average มันชี้ขึ้น indicator ยังพอมีลุ้นในการเดินหน้าขึ้นต่อยังคิดว่ายังพอตามดูได้นะครับโซนแนวรับก็มองสัก 53 บาทแล้วกันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันนะครับต้านด้านบนอยู่ที่ 57 แล้วก็ 59.25 ในกรณี
ค่ะ
trading ก็ล็อกความเสี่ยงเช่นกันนะครับถ้าหลุดแนวลองตี support ใกล้ๆถ้าหลุดสักขอบล่าง 52 บาทใช้เป็นแนว cut แล้วกันนะครับก็มอง 53 เป็นแนวรอซื้อเก็งกำไรหลุด 52 ใช้เป็นแนวหนีหรือ cut loss เป้าด้านบนอยู่ที่ 57 แล้วก็ 59.25 ตามลำดับครับผม
ก็เป็นในส่วนของกัฟและโมชินะคะที่น่าลงทุนในช่วงนี้ที่ไปต่อกันที่ทางบ้านบ้างค่ะเปรมสุขาตัว
ค่ะ
SCB นิดนึงได้ไหมคะแบงค์
SCB
103จะหลุดไหมคะ
ภาพ pattern ดูไม่ค่อยสวยเนาะคือมองแล้วเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะถ้ามองเป็นยอดสั้นๆมันเหมือนเป็นตัว
ค่ะ
M ข้างบนเป็นทำแบบคล้ายๆกับตัว double top แถว 107 บาทแถวนั้นนะดูทรงไม่ค่อยดีอ่ะมันก็เลยดูภาพแล้วอาจจะดูระวังไว้นิดนึงแล้วก็ถ้าบอกว่าเป็น double top ช่วงสั้นแถว neckline ก็คือ low เดิมมันอยู่สักประมาณ101 บาทแถวนั้นถ้าหลุดอาจจะเห็นการต่ำร้อยลงไปสักใกล้ๆฐาน 97 อะไรได้ใหม่ครับงั้นกรอบในตอนนี้ก็คงมอง 2 มุมแล้วกันใครยังไม่มีอยู่ผมคิดว่าอาจจะไป bet รอใกล้ๆ low เก่านะอาจจะไปสัก101
ค่ะ
102 หลุด 101 ก็ใช้เป็นแนวหนีไปแต่ถ้ามีอยู่ตอนนี้รอดูแนวสำคัญแล้วกันถ้าหลุดขอบล่างอาจจะใช้เป็นแนวขายไว้ก่อนนะครับพอรูปแบบ double top มันถ้าหลุดมันก็มีโอกาสสมมติตอนนี้มัน107กับ101ถ้าหลุด101ลงไป6บาทมันอาจจะลงไปใกล้ๆ97บาทตรงนั้นได้ก็
อืม อืม
pattern ดูไม่สวย indicator ดูกดลงนะภาพดูเหมือนจะย่อลงมาแต่ถ้าเลือกข้างได้ผมยังคิดว่าอย่างน้อยๆน่าจะมีโอกาสเห็นขอบล่างนะ101อยู่ใครเล่น short ส่วนต่าง
อืม ค่ะ
2-3 บาทถ้าพอไหวอาจจะมองขายไปรอรับตรงนั้นนะครับผม
กลับไปต่อเนื่องโรงไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งค่ะพี่เปรมสุขาขอตัวบีกิมค่ะ
ครับ โอเค ภาพของบีกิมก็ lead เหนือกราฟขึ้นมาแล้วกราฟยังอยู่ข้างล่างบีกิมเขาเดินหน้าขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับแล้วก็ทรงยังเป็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นอยู่นะเลนตอนนี้เนี่ยก็มองตามภาพก็ยังเป็นตัว channel ที่ค่อยๆยกตัวขึ้นการเทรดก็มีอยู่ยังถือหุ้นได้อยู่นะทรงยังดูได้เปรียบก็คือเทรนยังเป็นขาขึ้นถ้ามีจังหวะย่อหรือถอยลงมาอย่างรอบที่แล้วลงมาแถวขอบล่างตรง25แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ตอนนี้ขอบล่างอยู่สัก27บาท50
ค่ะ
28ก็มองเป็น support แถวนั้นนะครับก็ let profit run ได้ต่อย่อลงมาที่เส้นโซนแนวรับ27 28ก็มองซื้อเพื่อลุ้นขึ้นไปกรอบด้านบนอาจจะอยู่สัก32ถึง32บาท50ถ้ายังวิ่ง run trend อยู่บนตัว channel ตรงกรอบนี้นะครับก็ภาพยังดูสัญญาณยังดูน่าสนใจนะยังเป็นการแรลลี่ขาขึ้นครับในตัวบีกิมครับ
อืม ค่ะ
ค่ะต่อไปขอตัว WHA หน่อยค่ะพี่เปรมสุขาไปนิคมกันนิดนึง
มาดูทรงของตัวนิคมบ้างก็สวิงค่อนข้างจะแรงนะครับภาพตอนนี้เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมายืนเหนือ moving ได้อยู่แต่ภาพเทรนใหญ่ๆมันเหมือนจะเป็นการกดตัวลงนะก็สัญญาณระยะสั้นดูสวยนิดหน่อยเนื่องจากยืนบนเส้น5วันมาได้ 2-3 วันทำการละ
อืม
เป้าอาจจะมองสัก5บาท10จนถึง5บาท30เป็น2แนวแล้วกันนะครับแต่ในกรณีที่เข้า swing trade สั้นๆเนี่ยอาจจะใช้แนวสัก4บาท80แล้วกันยืนไม่อยู่อาจจะเป็นแนวขายไว้ก่อนนะครับภาพราคายังคิดว่าน่าจะเห็นนะแถวๆ5บาทแต่ถ้าไม่ถึงก็หลุด 4.8 ใช้เป็นแนวหนีออกมานะครับแนวต้านข้างบนก็5แล้วก็5บาท20นะครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะตัวสุดท้ายพี่เปรมสุขขอตัว CI หน่อยค่ะ
CI โอเค ชาญอิสระผมไม่ค่อยได้ดูแป๊บนึงนะครับตัวของ
ใช่ค่ะ
CI ทรงมันเหมือนแกว่งออกข้างอยู่นะแต่ภาพของราคายังไม่ได้เดินหน้าขยับขึ้นไปไกลแล้วก็ช่วงท้ายๆที่ขยับขึ้นมาพอ
อืม
อยู่ในเกณฑ์สัก 64-65 สตางค์เนี่ยมันไส้ยาวด้านบนไส้ยาวด้านบนแปลว่าราคาเร่งตัวขึ้นไปแต่ถูกแรงขายกดลงมานะครับนั่นแปลว่าการยืนเหนือ
ค่ะ
65 สตางค์เนี่ยยังผ่านได้ยากอยู่ตรงนั้นยังมีแรงขายรอกดดันก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะครับยังไม่เบรกตรงนั้นขึ้นไปเนี่ยยังปิดเหนือจุด65ไม่ได้ผมว่ายังมีโอกาสที่จะย่อหรือถอยลงมานะครับแล้วก็โซนแนวรับด้านล่างอยู่สัก 0.57 จนถึง 0.60 แถวนั้นนะครับก็เป็นแนวรับ2แนวแล้วกัน 60 สตางค์แล้วก็ 0.57 ภาพราคาผมยังไม่เห็นทิศทางที่ชัดนักนะครับแต่ดูจากภาพแล้วแถว 65 ตังค์ผ่านได้ยากแล้วกันถ้าเป็นไปได้ก็มีจังหวะขึ้นมาเห็นแถวนั้นอาจจะใช้เป็นจุดขายเพื่อไปรอย่อหรือรอรับเพราะ 60 กับ
ค่ะ
65 ตังค์ก็เหวี่ยง 10% แล้วนะครับอาจจะเล่นอยู่ในกรอบนี้ไปครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
นิดนิดหนึ่งได้ไหมคะขออีกตัวเป็นปตทค่ะพี่เปรมสุขค่ะ
ขอ อีกตัวหนึ่งได้ไหมคะอืม
ได้จ้ะค่ะมาดูปตท.ก็ภาพพยายามสวิงขึ้นนะครับแต่ทรงในตอนนี้เมื่อวานทำแท่งแดงๆเลยดูแบบ
อืม
ดูเหมือนตึงๆอยู่แต่ดูจากเลนส์หรือว่าตัวกรอบเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็เดินหน้าขึ้นนะแล้วก็ภาพตอนนี้ ขยับขึ้นมาแนวใกล้สุดมันอยู่ใกล้ๆตรงเส้นกดสัก35บาท75 36แถวนั้นนะภาพในตอนนี้ผมยังคิดว่ายังมีโอกาสเดินหน้าขึ้นได้นะก็มีอยู่ยังขอถือลุ้นเพิ่มนะครับและโซนแนวรับกรอบด้านล่างจะอยู่สักเส้นนี้
ค่ะ
อืม
ถ้ามองแถวเส้นแนวโลโทโรก็34ถ้าย่อลงมาผมยังคิดว่าเป็นแนวรับที่ดูแข็งแรงอยู่นะครับก็34เป็นฐานด้านล่างกรอบด้านบนถ้าผ่านตรง35
ค่ะ
50ขึ้นไปได้เนี่ยน่าจะเป็นการ break out จาก triangle หรือสามเหลี่ยมขึ้นไปถ้าผ่านได้มันน่าจะมีโอกาสเหวี่ยงตัวขึ้นต่อนะครับข้างบนอาจจะมองสัก38แถวๆนั้นนะครับมาดูตอนนี้มีถือต่อ34ซื้อเพิ่มถ้าให้สวยก็ผ่าน35
อืม
50ไปได้โอกาสที่จะขึ้นไปแถว38บาทน่าจะมีเพิ่มขึ้นครับผม
อืมค่ะก็
ค่ะไหนไหนก็ปทแล้วขออีกนิดเดียวพี่สผนะคะพอดีเมื่อวานเขาเป็นตัวที่มันแบบมีมูลค่าซื้อขายใกล้เคียงกันนะคะ
อืม ใกล้ประกาศงบด้วยค่ะช่วงนี้
ครับ ก็สผ. sideway ออกข้างมาพักหนึ่งนะครับภาพเมื่อวานยกตัวทำ high ระยะสั้นขึ้นมาใหม่ทรงก็คล้ายๆกันถือว่าตลาดตอน sideway อยู่ด้านล่างตัวของสผ.ก็ยกตัวกลับขึ้นมา
อืม
ภาพช่วงสั้นพอมันเร่งตัวขึ้นมาแรงอาจจะมีแรงเหวี่ยงหรือแกว่งอยู่บ้างนะครับแต่กรอบตอนนี้ก็ยังคิดว่ายังน่าจะไปหาแนวสำคัญนะเดิมมันเคยหลุดแถวบริเวณแนว support สักฐานก่อนหน้านี้158แถวนั้นก็น่าจะเป็นเป้าวิ่งไปแถวนั้นก่อนแล้วกันนะครับก็แนวต้านอยู่สัก158บาทส่วนแนวรับตอนนี้ถ้าจะให้แบบดูสวยเลยเดินหน้าขึ้นได้ต่อ149โทษที152ที่เป็นไฮก่อนหน้านี้น่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับให้ประเมินก็มอง152เป็นแนวรับแล้วก็ด้านบนอยู่สัก158ยืนไม่อยู่150บาทถ้าต่ำลงมาใหม่ตรงนี้เริ่มดูไม่ดีแล้วแต่ยังมองทางบวกนะยังคิดว่าน่าจะยืนแนวรับเพื่อวิ่งขึ้นไปหาสัก158ถึง160ตรงนั้นนะครับผมครับ
อืม อืม ค่ะ อืม โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เปรมสุขขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ